สวัสดีครับ เอ็ม เอ เซอร์วิส แอนด์ โซล่าเซลล์ นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ตำบลทุ่งคลีอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็เป็นนาของพี่พนุวัฒน์นะครับ วันนี้นะครับพี่พนุวัฒน์เจาะบ่อใหม่เลยนะครับแล้วก็ให้ความไว้วางใจกับทีมงานของเรานะครับเรียกมาให้ติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับขนาด เจ็ดจุดห้า แรงม้านะชุดนี้เนี่ยเราติดตั้งกันเสร็จเมื่อวานนะครับก็เมื่อวานติดตั้งเสร็จเย็นก็ได้ลองน้ำกันนิดหน่อยนะครับวันนี้ก็เลยมาทดสอบน้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับชุดนี้นะครับเราเลือกใช้นะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นขนาด ห้าร้อยเจ็ดสิบ วัตต์จำนวน สิบแปด แผ่นนะครับกับโครงสร้างสวยๆโครงสร้างที่เห็นอยู่นี่นะครับตอหม้อตั้งอยู่กับพื้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่พนุวัฒน์จะดันดินมานะฮะเตรียมไถดินไว้แล้วนะครับแล้วก็จะดันดินมาโปะโคนนะครับประมาณครึ่งลูกก็พอนะครับโครงสร้างเรารับประกันนะครับแข็งแรงนะครับมีค้ำยันให้ทุกต้นนะครับแบบนี้นะฮะแข็งแรงสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับแดดดีๆแบบนี้ปั๊มทำงานอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับกับแผงชุดนี้นะครับเป็นแผงยี่ห้อรองจินะฮะขนาดห้าร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะฮะ นี่เลยนะครับแผงสวยๆนะครับรับประกันกันยาวๆนะครับแผงชุดนี้นะครับเป็นแผงยี่ห้อที่มีคุณภาพอยู่ tier one เลยนะนะครับแล้วก็นี่เป็นอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้นะครับอินเวอร์เตอร์เนี่ยทำงานอยู่ที่ ห้าสิบหกเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ในตู้นะครับก็ทำในส่วนของ โหมดสลับใช้กับเครื่องปั่นไฟฟ้าไว้ให้เรียบร้อยหรือว่าไฟฟ้าสามเฟสนะฮะสามารถเข้ามาต่อใช้งานได้เลยนะครับ ในส่วนของเบรกเกอร์นะครับเราก็มีในส่วนของเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับแล้วก็ surge กันฟ้าทางฝั่ง ดี ซี รวมทั้ง timer นะครับตั้งเวลาเปิดปิดนะครับเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับสามารถตั้งเวลาเปิดเช้าปิดเย็นนะครับไม่ต้องวิ่งเข้ามาปิดให้เสียเวลานะครับแล้วก็มีพัดลมระบายอากาศติดตั้งให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็ทำกรงนะฮะการขโมยไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ นะฮะ มาดูน้ำกันนะครับสำหรับน้ำเนี่ยนะครับที่ออกจากท่อขนาดสี่นิ้วนะฮะของปั๊ม เจ็ดจุดห้า แรงม้านะครับ ดูนะฮะน้ำนี่ออกแน่นๆท่อแบบนี้เลยนะครับ นะแน่นๆท่อแบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับ เนี่ยฮะออกมาแน่นๆท่อเลยนะสำหรับท่านที่ไม่ต้องการที่จะ เสียค่าไฟฟ้านะครับเสียค่าน้ำมันเนี่ยอย่างนาข้างๆนี่นะนี่เขายังใช้เครื่องยนต์อยู่นะครับแต่เจ้านี้ก็สนใจอยู่นะครับก็จะติดตั้งอยู่เหมือนกันนะแต่เบื้องต้นนะครับก็ใช้เครื่องยนต์นะครับเพื่อ สูบน้ำทำนานะครับก็มีปัญหาเรื่องของค่าน้ำมันนะครับค่าน้ำมันแพงนะฮะก่อนจะหมดคาวหมดคาวก็หมดกันหลายตังค์นะครับก็เลยสนใจอยู่ฮะสอบถามกับทีมงานของเราอยู่นะครับก็คาดว่าจะติดตั้งเร็วๆนี้นะครับหลังจากเห็นน้ำบ่อนี้แล้วนะ สวยๆนะฮะพี่สี่นิ้วนะครับย้ำว่าสี่นิ้วแน่นๆท่อแบบนี้เลยนะครับพุ่งๆสวยๆนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับที่ทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส แอนด์ โซล่าเซลล์ นะฮะโทรกันมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หก นะครับสวัสดีครับ